สวัสดีครับ พบกับช่อง THE GARAGE MASTER ครับ วันนี้ 250,000 กิโลเมตรนะครับ กับอาการปัญหาโค้ด DTC P0403 นะครับ กับระบบ EGR นะครับ ในรถยนต์ Isuzu All New D-Max 2014 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Euro 4 นะครับ หลายคนบอกว่าอุด EGR แล้วนะครับ มันทำให้ไฟโชว์นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้ใช้งานมา 257,870 กิโลเมตรครับ มีปัญหาก็คือไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ แล้วก็เข้า safe mode นะครับ อัตราเร่งหายนะครับ เร่งได้แค่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ เจ้าของรถนำเข้ามาหาเราครับ แล้วทำการสแกนโค้ดนะครับ ปรากฏว่าเจอโค้ด P0403 ครับ เขาบอกว่าเป็น EGRA Control นะครับ EGRA Control Circuit Open นะครับ หมายความว่ามันขาดวงจรนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของรถรุ่นนี้เลยนะครับ เมื่อผ่านการใช้งานครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ เคสวันนี้นะครับ Isuzu D-Max 2.5 VGS นะครับ มีปัญหาคือไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ แล้วก็เข้า safe mode นะครับ กล่อง ECU นะครับ ล็อกกำลังเครื่องยนต์นะครับ ไม่ให้สามารถที่จะใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้านำเข้ามาหาเราครับ เราทำการสแกนโค้ดนะครับ แล้วตรวจพบเบื้องต้นนะครับ เจอโค้ด P0403 ครับ เกี่ยวกับระบบ EGR ครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ และ All New นะครับ มีปัญหาเรื่องระบบ EGR นะครับ เมื่อผ่านการใช้งานนะครับ มอเตอร์ EGR จะชำรุดเสียหายนะครับ หรือแม้แต่เกิดการอุดตันนะครับ หรือว่าการไหลเวียนของไอเสียนะครับ ในระบบ EGR เนี่ยนะครับ ไม่สะดวกนะครับ ก็จะเกิดโค้ดไฟโชว์ขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ เป็นรุ่น Euro 4 นะครับ ปี 2014 เนี่ยก็จะมีปัญหาถึงแม้เราจะป้องกันโดยการอุดนะครับ EGR นะครับ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของการไฟโชว์ครับ โค้ด P0401 นะครับ เกี่ยวกับการ flow ของ EGR gas นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแก้ไขไปเลยพร้อมกันนะครับ ทั้งการปิดโค้ดนะครับ EGR นะครับ P0403 นะครับ แล้วก็การอุด EGR P0401 นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในส่วนของโค้ดการไหลเวียนอื่นๆ รวมถึงโค้ด EGR อื่นๆนะครับ ที่มีมากประมาณ10 ตัวนะครับ เราจะทำการแก้ไขไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เราจะให้ช่างเทคนิคนะครับทำการอุด EGR ไปเลยครับ ก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ในเรื่องของการใช้งานในระยะยาวครับว่าจะเกิดการอุดตันหรือเกิดปัญหานะครับ เพราะว่าระบบ EGR มอเตอร์ EGR นะครับ เมื่อผ่านการใช้งานไปแล้วนะครับ หากเกิดปัญหานะครับ เปิดค้างนะครับ หรือปิดไม่สนิทนะครับ ก็จะเกิดอาการสะดุดควันดำนะครับ ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ซึ่งอาจจะสร้างปัญหาได้ในอนาคตนะครับ เราจะการอุดไปเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะทำให้เครื่องยนต์นะครับเกิดความสะอาดนะครับภายในนะครับ ไม่เกิดสิ่งสกปรกนะครับ ตกค้างนะครับ ในระบบแก๊สไอเสียนะครับ ที่วนกลับเข้ามาเผาไหม้ซ้ำในระบบ ID ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับการทำงานของระบบ EGR กันก่อนนะครับ โดยเฉพาะ Euro 4 เนี่ยนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์ของการเปิดนะครับ ให้ระบบไอเสียเนี่ยนะครับ ให้แก๊สไอเสียบางส่วนเนี่ยกลับเข้ามาเผาไหม้ซ้ำมากขึ้นกว่ายูโรอื่นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ตำแหน่งการเปิดตอนนี้ 62% นะครับ โดยประมาณ 60-65% ครับ 66% 67 นะครับ 70% นะครับ ตอนนี้ปริมาณองศาของการเปิดนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามคำสั่งของ ECU นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องยนต์ดูครับ ยิ่งเร่งยิ่งลดนะครับตำแหน่งการเปิดของวาล์วนะครับ แต่ถ้าเราเดินเบาก็จะเปิดเยอะนะครับ ถ้าเราเร่ง ก็จะลดลงนะครับเหลือศูนย์นะครับแล้วเดินเบาก็จะขึ้นมาอีกครับ ตอนนี้นะครับพบนะครับปัญหาไฟเครื่องยนต์โชว์แล้วนะครับ เครื่องยนต์เข้า safe mode นะครับ โดนล็อกโดยกล่อง ECU ครับระยะการใช้งานคันนี้ 257,870 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะเกิดปัญหาได้ เรามาดูโค้ดกันนะครับ อันนี้มีโค้ด P0401 นะครับ P0403 นะครับแล้วก็ U010A นะครับ ทั้งหมดเกี่ยวกับระบบ EGR นะครับ
สำหรับแนวทางการแก้ปัญหานะครับ เราจะไม่เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับสำหรับเคสนี้นะครับ เราจะทำการจูนปิดโค้ด DTC นะครับในกล่อง ECU นะครับกล่องหลักของเครื่องยนต์ไปเลยครับ เพื่อตัดปัญหาระยะยาวครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ
ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการอัดไฟล์นะครับหรือการ Writing นะครับข้อมูลลงกล่อง ECU หลักนะครับของรถยนต์ All New D-Max คันนี้นะครับ ตอนนี้ขั้นตอนก็กำลังดำเนินการไปนะครับ จากไฟล์ที่เราทำการแก้ไขนะครับเป็นไฟล์ modify นะครับ ระบุหมายเลขทะเบียนนะครับ แล้วก็ โค้ดนะครับที่เราทำการปิดไป P0403 แล้วก็ทำการจูนเพิ่มสมรรถนะนะครับ ไปให้พร้อมกันเลยนะครับ ในการระบุโค้ดปัญหาเนี่ย P0403 เนี่ยจากกรณีที่รถมีปัญหาเข้ามานะครับรวมทั้ง P0401 นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเราจะทำการปิดทั้งหมดนะครับของระบบ EGR นะครับรวมไปเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่หลายโค้ดนะครับ ประมาณ 10 โค้ดนะครับที่เราต้องทำการปิด เพื่ออนาคตจะได้ป้องกันนะครับ หรือตัดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเกี่ยวกับระบบ EGR เพราะเราทำการรับประกันนะครับ ลูกค้าตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับการแก้ไขในครั้งนี้นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของระบบ EGR นะครับ เราทำการอุด EGR ให้ลูกค้าไปเลยรวมทั้งการ จูนเพื่อเพิ่มสมรรถนะนะครับ ในส่วนของระบบ EGR เองเนี่ยก็จะมีโค้ดปัญหานะครับ DTC โค้ดเนี่ยอยู่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล P0400 P0401 นะครับ P0403 นะครับและอื่นๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการ ควบคุมการทำงานของระบบ EGR Motor นะครับตระกูล P14 ด้วยนะครับ 1404 นะครับ แล้วก็ตระกูลอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับแต่หลักๆแล้ว EGR เนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วย P04 XX นะครับ แล้วก็ P14 XX นะครับ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้เราจะทำการปิดทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกัน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับระบบ EGR นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในระบบ EGR ตัวเดียวเนี่ยนะครับมอเตอร์ EGR ตัวเดียวนะครับ ที่ทำการ ควบคุมระบบ EGR valve นะครับ นำเอาเสียกลับมาเผาไหม้ซ้ำเพื่อลดมลพิษเนี่ยนะครับ มีโค้ดที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่หลายโค้ดมากนะครับ ประมาณ 10 โค้ดเราทำการแก้ไขนะครับ ไปให้พร้อมกันเลยนะครับในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการทดสอบครับ
ในขณะที่เราทำการ แก้ไขข้อมูลที่กล่อง ECU นะครับ ช่างเทคนิคก็ทำการอุด EGR นะครับ โดยใช้แผ่นสแตนเลสอุดนะครับ รุ่นนี้เป็นยูโร4นะครับ เพื่อที่จะคงระบบเดิมๆไว้นะครับ ท่านเจ้าของรถต้องการ ทุกอย่างเป็น standard นะครับ ก็จะใช้แผ่นอุด EGR แบบบางนะครับ เพื่อจะทำให้ไม่ต้องถอดอุปกรณ์อื่นๆ ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์และระบบ EGR ครับ ตอนนี้นะครับเราจะนำรถออกไปวิ่งทดสอบกันครับ หลังจากที่เราทำการ coding นะครับ แก้ไขโค้ดนะครับ โดยการ DTC off นะครับ ปิดระบบและยกเลิกระบบ EGR ไปเลยนะครับ ทั้งการอุดนะครับ แล้วก็การปิดการทำงานครับ การอุดของ All New D-Max Euro 4เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าอุดเฉยๆนะครับ ระบบ EGR นะครับ จะทำให้เกิดไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ เราทำการปิดโค้ดนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของโค้ดอื่นๆที่มันจะเด้งจะโชว์ตามมานะ เกี่ยวกับการ flow การไหลของแก๊ส EGR ครับ ตอนนี้นะครับ ท่านเจ้าของรถนะครับนำรถออกไปวิ่งทดสอบกันครับว่า สมรรถนะนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เลย
ที่เราทำการจูนเพิ่มสมรรถนะไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
รู้สึกเบากว่าเดิมไหมครับพี่
อ่า
คันเร่งเบากว่าเดิมนะครับพุ่งกว่าเดิม
ใช่ พุ่งพุ่งพุ่ง
ครับครับ อัตราเร่งดีขึ้น
เป็นคำยืนยันของท่านเจ้าของรถนะครับ ว่าขับดีขึ้นจริงๆครับสำหรับอัตราเร่งนะครับ โอเคครับ กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับ